ครับผม ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่านครับ เราอยู่กับบ่าวมี แล้วก็ทีมงานวัยรุ่นใจฮ้อนของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สาวสร้างๆ บ่แม่นวัดม่วงเด้อพี่น้องเด้อ กับยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม น้องแซกหันหน้ารอๆ มาดูครับผม จอมเห็ดดับพี่น้องผม เห็ดดับ กล้าเว้าเลย ฮอกกะจูดต่อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งฮังต่อสดๆ ก่อนสิไปกินซะก่อนพี่น้องผม อ่ะ สีหนึ่งแม่นบ่ครับนี่
หนึ่งครับ หนึ่ง
น้องแซกสีหนึ่งเนาะครับ น้องแซก น้องบาส แล้วก็คุณครูของเฮา ครับ ว่าสิไปท้ายนี่ให้ครูฟ้าไปแย่มันจังหน่อย บ่ครับ ครับผม เอายังไงครูฟ้าจังซี่นี่ กินต่อพี่น้อง
บ่ ไปเบิ่งฮังมันเหรอ
ไปเบิ่ง ครับ ไปใกล้ๆ จังซี่แล้วมันสิไล่บ่ซั่นดิอันนี้ นั่นแม่พี่น้องผม แม่บุ้มบั่มบุ้มบั่มอยู่ เอาผู้ใดสิกล้าไป
บ่ไล่
จูดต่อกับเว้นสั่งกันพากันเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ แม่มันตอมเต็มอยู่ เดี๋ยวเพิ่นว่ามีกิจกรรมอีหยังดีๆ กว่าคุณครู
เข้าไปทางในเลยครับ
เข้าไปทางในเลยเนาะครับเนาะ เป็นแกนนำจัดกีฬาม่วนๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันวันออกพรรษาเนาะพี่น้องเนาะ เอาปิดเพลงได้เด้อครูบาใหญ่ทางพี่ บุ้ย อุดมไปด้วยแอลกอฮอล์ห่าเอ้ย ดีแล้วถ่ายมุมสูงพี่น้องผมบ่เห็นดอกเนาะครับเนาะ อันใดบ่ดีเฮาก็บ่เห็น เป็นแต่แนวดีๆ แล้ววะ จักแผ่นครับผม ขออนุญาตเด้อครับเด้อ ขออนุญาตน้องบอลเฮาเนาะครับเนาะ ครับผม ไอ้เพิ่นว่ารางวัลที่ 1 5,000 เด้ โคมใหญ่ เข้าไปในวัดหั่นเพิ่นว่า 5,000 ว่าซั่นพี่น้อง รางวัลที่ 1 โคมใหญ่ 5,000 น้องออดดี้ของเฮาบอกว่าขอจองว่าซั่น
จอง จอง จองนะครับ จองแล้วรางวัลจอง
ครับ น้องออดดี้เฮ็ดอีหยังครับนี่
กำลังติดโคมครับ
บ่ครับ ว่ามันสิเอากระดาษมาติดฝาบ้านพี่น้อง บ่แม่น ติดโคมสิไปปล่อยเอารางวัล 5,000 ว่าซั่น ต้องเจอกับบ่าวมี ของบ่าวมีสั่งเซียนบ้านโคก น้องกบเอฟเฮ็ดให้แล้วเนาะครับเนาะ สามหน่วย
ของไอ้กบบ่ครับ
ครับผม
นี่ครับ นี่ครับ
ใส่กบเอฟ ใส่ของอันนั้นบ่ของกบเอฟ
อันนี้ของไอ้
อันนี้ของทีมงานทางสร้างๆ ของเฮาเนาะครับเนาะ ทีมงานวัยรุ่นทางสร้างๆ ของเฮา จักแผ่นครับนี่
อันนี้ 35 แผ่นนะครับ
35 แผ่น โอ้ มันมาสิรอดได้ครับ ผมเห็นห่วงมันคือบ่ใหญ่ปานนี้เนาะ
ต้องอาศัยฝีมือครับ
ต้องอาศัยฝีมือแม่นบ่ครับผม ถ้ารอดได้คือเข้าได้เนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิมีฝืดจักหน่อยล่ะพี่น้องผม การเข้าก็ได้
มันต้องเป็นหมู
เนี่ย ครับผม จักหน่วยล่ะอยู่นี่พี่น้อง ติดแล้ว ขออนุญาตเด้อครับเด้อ หนึ่ง โอ้ หลายหน่วยพี่น้องผม โคมงามๆ เทิงนั้น ได้ลงคลิปรัวๆ ได้บ่าวมี ส่วนแผนกทางนอกเฮากับพุ้นล่ะครับ ไปหนึ่งตรงหนึ่งต่อแม่บ้านของเฮา อันนี้ของผู้ใด ของน้องเอ็มบ่นี่ ของน้องเอ็มจักแผ่นครับ
ไอ้ 35 ครับ
หน่วยห้อมเฮ็ดนี่ไหม
ตัวนี้ 15 แผ่น
15 แผ่น ฮะ อันนี้ของครูฟ้า ลงทุนไปจักบาทครับผม หน่วยนี่ เอาถาม คือมันบ่เกี่ยวกับเงินลงทุนหรอกครับ เอาเฮาเฮ็ดบุญ
1,000
1,000 พี่น้องผม
ค่าเหล้า
ครับผม เฉพาะโคมประมาณ 100 กว่าบาท ค่าเหล้านั่น 900 กว่าพี่น้อง ใส่กับ บู๊ย ห่วย ครูฟ้า มันใหญ่กว่าบ่วงเด้นี่ มันใหญ่กว่าห่วงเด้ครับ เฮาก็จูดให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าสมบูรณ์แบบ
กล้วยโศก กล้วยโลก กล้วยไผ่
ครับผม ค่อนข้างสวยงามพี่น้อง เบิ่งแล้วค่อนข้างสวยงาม สามสีเนาะพี่น้องเนาะ สามสี น้ำเงิน แดง เหลือง พี่น้องผม มีจุก มีจอม อันนี้อีก อันนี้ของช่างบอนว่าซั่นครับ โอ้ วัยรุ่นบ้านเฮานี่อนุรักษ์ประเพณี ขนบธรรมเนียมประเพณีเก่าๆ ไว้ได้หลายเด้นี่ บ่ามีติดโคมบ่เป็นดิ เรื่องจริง แต่ว่าน้องๆ เขาสามารถเฮ็ดได้แทบทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ตะกี้ใส่บักตูมแม่นบ่หนุ่มเอ็ม
แม่นครับ
ตะกี้สิใส่บักตูมครับผม อันนี้เขาเอิ้น
บักตูมกาครับ
บักขี้กา คือว่าบักตูมกาของเฮาพี่น้อง ใส่ก้นโคมปล่อยขึ้นไป โอ้ย ม่วน คือพ่อสมัยเป็นเด็กน้อยเด้ ยายนี่หัวงอกแล้วเลยบ่ค่อยไอ้นี่ปานใด น้องไปบอกเงินทองของกินกัน
มันเป็นภาพกดโอ่งครับ กดโอ่ง
ครับผม
กดโอ่งก่อนหน่อย
เงินทองของกินกันความสัมพันธ์คือเก่าว่าซั่น น้องไปว่า เพราะฉะนั้นแล้วบ่มีพี่บ่มีน้องในการแข่งโคมว่าซั่น
เบิ่งสร้างครับ ปีที่ 8
ครับ สร้างครับ วันที่ 21 เนาะครับ มื้อฮื้อเนาะครูฟ้า วันที่ 21 เป็นสร้างครับ เดี๋ยวกลับไปนี่บ่าวมีก็สิลงคลิปรัวๆ ให้เลยพี่น้องผม เพิ่งในวัด พ่อผู้ใหญ่เพิ่นก็บอก ถูกต้องครับผม ได้มาเฮาก็ไปใส่ผู้เดียวครับพี่น้องผม พอเบิดแล้วเฮาก็มาหาหมู่คือเก่าเนาะครับเนาะ เงินทองเฮา
บ่ได้เอาไปให้อันนี้
นี่แหละครับ ผู้บุกเบิกของเฮา พ่อใหญ่ป่องเนาะครับเนาะ พ่อใหญ่จานป่อง อายุอานามปีนี้ก็ประมาณสิเข้า 68 ปีแล้วพี่น้อง ซึ่งยังมีใจรักกับเด็กๆ อยู่เนาะครับเนาะ เฮ็ดบักขี้กาให้เด็กน้อยกันหน้าว่าซั่นเพิ่นว่า ครับผม นี่พี่น้องผมให้เบิ่งกันคร่าวๆ เนาะ คลิปเรียกน้ำย่อย อันนี้เขาเอิ้นบักขี้กา หรือว่าบักตูมกาของเฮานี่ล่ะ สิใส่นำก้นโคมไปเด้พี่น้อง จุดเทียนอยู่นี่ อยู่นี่เนาะ มันต้องมี
เอาลงแล้วเทียน
แม่น มันต้องมีเทียนครับพี่น้องผม มันสิแจ้งขึ้นไป นี่ แจ๋วครับผม ครับ พูดนะเพิ่นโชว์พี่น้อง เหลียวเบิ่งห่วงละเครื่องของโคมเพิ่น แต่ว่าได้ยินพ่อผู้ใหญ่ บ่ว่าสิเป็นพ่อผู้ใหญ่หมู่ 1 หมู่ 2 นะครับ คุณพ่อทวี คุณพ่อสมานมิตรของเฮาบอกว่ารางวัลที่ 1 5,000 เด้อ สำหรับโคมใหญ่ สปอนเซอร์หนักอีหลีว่าซั่น ปีนี้ ว่า ใส่บ่ครับ อันนี้บ่เอารางวัล จูดให้พี่น้อง ให้พี่น้องในประเทศต่างประเทศ ในจังหวัดต่างจังหวัดเบิ่งกันซะเลยว่า มันยิ่งใหญ่ส่ำใด ใส่บ่ครับ
ขอให้เข้าวัดหลวงพ่อ
ครับผม ขอเข้าวัดหลวงกับพ่อว่าซั่น น้องออดดีว่าพี่น้องผม โอ้ หลายหน่วยเด้พี่น้อง โอ้ กลุ่มวัยรุ่นสร้างๆ ของเฮานี่บ่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเด้อครับเด้อ อันนี้เป็นวัยรุ่นสร้างๆ เด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นวัยรุ่นวัดม่วง ให้เข้าใจกันตามนี้ครับพี่น้องผม เพราะฉะนั้นแล้วกลุ่มเฮาเป็นเด็กดีทั้งนั้นเด้อครับเด้อ ทำมาหากินสร้างเวียกสร้างงานพี่น้องผม มาเข้าใจผิดว่าสิจากสิไปเพชรบุรี มายโสบ่เป็นศาสตร์เด้ ครับ ใช่บ่ครับ
นี่ผู้สนับสนุนเสื้อกีฬาสร้าง
อ๋อ นี่บ่ครับ คุณอภินันท์หรือน้องโจของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อภินันท์ฟาร์มพม่าสายพันธุ์โกเซมว่าซั่นเพิ่นว่า เห็นเพิ่นซื้ออยู่เด้ ตัวละจักหมื่นเหรอ ตัวละ 50,000 ก็กล้าซื้อมาแล้วพี่น้องเอ้ย ชีวิตบ่าวมีบ่เคยมีเงินพอ 5,000 อันคนผู้นี้ไปซื้อไก่ตัวละ 50,000
เอามาใส่กับเพชรอำมาตย์สายพันธุ์แม่
ครับผม
หรืออึ่งก็โง่
ครับผม เป็นก้นโอ่ง เลี้ยงโคมนี่ หม่องใดเอิ้นจังใดบ่าวมีบ่ฮู้เนาะ ต้องอาศัยน้องๆ เขาเป็นผู้บอกเด้เดี๋ยวนี้
นี่ครับ มันสิจังซี่
แม่นบ่ครับ
มันขม มันขมกัน
ถูกต้องกันว่าจังซั่น พอได้ยินคำว่าเงินรางวัล 5,000 พี่น้องเอ้ย เฮ็ดผู้เดียว ห้ามหมู่เฮ็ดนำ มาสร้างเป็นแถวนุ่ม
เฮ็ดผู้เดียวนะครับ
เดือกผู้เดียวความรางวัลเพิ่นว่า ตายซะแล้ว ครับผม ครับผม ได้น้องๆ มาให้กำลังใจ ส่ำพ่อหนุ่มๆ สู้ตายเนาะครับเนาะ น้องอีหยังครับนี่ น้องโบ ครับผม สวยงามเป็นอย่างดี ให้ก็ดาราหนังพี่น้องผม มาเป็นกำลังใจให้น้องๆ หนุ่มๆ ของไทบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดส่ำพ่อสู้ตายเด้อ น้องเอ็มนี่ฮาเอ้ยพี่น้องผม ขอบคุณน้องโจเด้อครับเด้อ น้องโจเสื้อบ่าวมีบ่ทันได้ครับผม สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้องผม นายแบบด้วยน้องบอนของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าของสถานที่ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ มีสถานที่ถ่ายทำ พี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านกูเองพี่น้องผม คือน้องๆ กิ้งก้างไปตั้งแต่เที่ยงพุ้นละ บ่าวมีค่าผ้าพอดิษไปหาหมอพี่น้องผม ย้อนยากนำเหล้ากระเพาะแตกพี่น้องเอ้ย บาดที่นี่ก็หาหมอหาหมอมาแล้ว ก็ได้เข้าไปในวัดนั่นล่ะ ไปหาพวกพ่อผู้ใหญ่เพิ่นพาไปเบิ่งสารพันยาอันนั้นอันนี้แล้ว บาดน้องๆ เพิ่นบอกว่ามาเบิ่งหมู่ข่อยติดโคมว่าซั่น พวกวัยรุ่นสร้างๆ วัยรุ่นทำดีเพิ่นว่า บ่าวมีก็ชื่นชมแหละครับ น้องๆ เขาเฮ็ดดีอีหลี บ่าวมียังบ่ฮู้เลยซ้ำไปติดแนวใดเฮ็ดแนวใดโคมเนาะครับเนาะ แต่ว่าพวกน้องๆ วัยรุ่นทางสร้างๆ ของเฮานี่จัดเป็น แล้วก็สร้างคิดสร้างทำล่ะพี่น้องผม เดี๋ยววันที่ 21 เฮาไปเบิ่งกีฬาสร้างๆ ครับ ม่วนๆ นำกันพี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ